ไฟเบอร์เลเซอร์ สามพันวัตต์เนาะ
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้เป็นแบรนด์ของ เอช จี ครับ
ครับ
ปกติเกือบล้านห้านะวันนี้เหลือล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทแค่นั้นครับ
โอ้ ซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ไม่เคยเห็นเลยซอฟต์แวร์
ซอฟต์แวร์ตัวนี้เป็นซอฟต์แวร์ของ เอช จี เลยพัฒนาขึ้นมาจากเลคัสครับมีความเสถียรครับใช้งานง่ายด้วย มีอันนี้เมาส์ซื้อจากเซียรังสิตครับพี่ ครับผม อันนี้ซื้อจากบ้านหม้อครับพี่คลองถมครับ นี้เป็น power source ครับของเลคัสครับอยู่ในตู้ปรับอุณหภูมิให้เลยนะครับลูกค้ายกไปใช้งานในที่ที่มีอุณหภูมิสูงก็ไม่มีปัญหาครับ อันนี้อันนี้เป็นพรมจากตุรกีครับเราสั่งมาจากตุรกีเพื่อปูในงานนี้เลยครับ อันนี้ประตูเราสั่งทำครับผมขอบตรงนี้มาจากเทเฟเล่ครับผม
อืม
นี่พี่มี leasing ที่ใช้บริการอยู่แล้วหรือยังครับผม ลูกค้ามีแบรนด์ที่เลือกไว้ในใจหรือยังครับ หรือว่ามีงบประมาณที่เท่าไหร่ครับตอนนี้เรามีบริการส่งฟรีนะครับทั่วประเทศเลยนะครับถ้าจองในงานนะครับตอนนี้มีแถมหัวตัดให้นะครับแถมให้ถึงห้าสิบชุดเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับพอใจไหมครับตรงนี้ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมถ้าไม่พอใจเดี๋ยวผมแถมอีกครับลูกค้าครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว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 